ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจารย์และ ทีมงานนกเขาใหญ่มิตรภาพลำน้ำพองสายจวดทุกท่านครับ เมื่อนี้นัดกันออกรอบครับ มาหอดพิกัดแล้วครับ นี่ครับ มาพิกัด ตอนนี้ผมมาครับสันสวัสดิ์ครับ ออกมาสองตัวครับเมื่อนี้ อากาศดีครับเมื่อนี้ ป้ายยางครับ ใส่พิกัดนี่แหละครับ ยังมองไม่แข่งนกปีที่แล้วครับ ปีนี้แหละครับมากับท่านสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับท่านสวัสดิ์ครับผม ท่านสวัสดิ์ออกมา ตามตัวมีนกไม้มานำเพิ่นว่าเหมือน
เป็นเละๆเออ
แต่ว่าอะไร ไว้ ทีมงานมาไปเนาะท่านสทไปยังไงเนาะ ใส่กวนเด่น
คนใส่ไว้แล้วจะตีหาเลยนะ
อ่ะ ขออนุญาตแซมพะเนียดแล้วครับนี่ว่าในแซมมากครับ ทีมงานก็เริ่มมาแล้วครับ เบิ่งนกตัวของค่ายใดครับ หัวหน้าค่ายครับ หัวหน้าทีมงาน ครับสวัสดีครับ ท่านสท
มา
มาสวยกว่าหมู่
มาสวยท่านได้ใส่ใส่แล้วตัวเดียว
เออจนดีเที่ยงเหรอ นกมันบ่เป็นหยังดอกมันซุมื้อ
ต่อให้ต่อให้
คือได้ยินข่าวว่าจัดสามจัดสี่อยู่ซั่นดอก
โอ้นี่แหละของแท้นี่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 ของแท้
เอาเอาเฝ้าไปเฝ้าไปกัน
นี่ละบักนี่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 
เด้
บัก นกน้อยที่ว่าได้อยู่ต้นเกษตร
เตี้ย
คูณก็บัก ได้เดล่านี่
เตี้ย
เดียวกัน
นกน้อยตัวสามกุ๊กกัน
บ่ครับ ตัวอันนี้
นี่ปะโกกโม่บ่ตัวนี้
โอ้เกษตรอยู่นะ
เอามีความเด้
เตี้ยเอามาฟังมึงดูไปเอาขึ้นนี่ใกล้นี่ละ ครับนี่อีกอันหนึ่งครับสร้างกัวครับสวัสดีครับ
กำลังดาวลุ่ง
ครับสวัสดีครับ
นี่จัดสองแต้ม
ใส่ทางไหนสร้างกัว
ผมใส่ล้อน้องสาล้อบ้านเพิ่นพุ่นน่ะ
ที่เอาบ่เพียงทีมงานก็กำลังใหญ่กันอยู่อยู่เทิงกับมีสี่ห้าคนอยู่
ครับ ใส่อยู่ล้อของสร้างโกเด็กดัดพุ่นล่ะเพิ่น
ครับ เอาบ่เป็นหยัง
ใส่โคเกษตรผมใส่โคกัน
เดี๋ยวเอาไปใช้ ต้นไหนก็โดน
ครับยับเข้าไปในหมดละ
กระโดด
ไปใส่รถครับแมน พุ่งไปใส่ได้อยู่
เหนื่อยละ
เดี๋ยวรอติดตามนะครับทีมงานก็อีกหลายท่านอยู่ครับบ้านได้ลงมากำลังใส่นกอยู่
ไปผ้ากันเสด็จขึ้นเพื่อคุณ
นี่ครับพิกัด หมองไม่แข้งนกนี่ละ คือสิมันอยู่ดอกเมื่อนี่เดี๋ยวเบิ่ง
ใส่ติดต้นขามใหญ่พอใหญ่อัน
ว่าทีมงานหมานแล้วครับ ตามไปเบิ่งครับ เพชรเล็กดัดจัดแล้วว่าท่าน
จัดเล็กดัดจัด ว่าเอานกมาโชว์ให้แน่ว่าเขาไม่เอาโทรศัพท์ว่าท่าน
งามงามครับนกตัวนี้ป้าตัวคักแต่ว่าเพชรเล็กดัด
เขา
แอบแซ่บ
ว่ามัน
ว่าบักแอบแซ่บ
ว่ามันนั่นแต้มสองแล้วติ
แต้มสองแต้มแรกตายเลย
โอ้งามงามนกตัวนี้
แต้มอู้แต่แต้มแรกของมือนี่ว่าท่านว่านอกหมูเลยว่าท่าน
ที่ โอ้โธ
นอกเร็วเลยมือนี่ว่าท่าน
เพชรเล็กดัดคือคักแท้เมื่อนี้
บักแอบแซ่บมาเตี้ยข่อยเป็นว่าบักจอบร้อย
มันมันมีสองตัวเด้
อ่างามอยู่
งานอีกท่านหนึ่งครับสร้างเล็กก็ดีครับ
แอบแซ่บเพิ่น ครับ อืม เพชรส่งเสริมเพชรส่งเสริม
ไอ้ได้ยินข่าวว่าเพชรเล็กดัดจัดแล้วนะไปเบิ่งจังนั่น
ครับ ว้าโธ่
เว้ยแอบแซบหรือมันตัวใดว่า
เออบักเพชรแอบแซบอ่ะ บักเจ้าแอบแซบ
บ่ธรรมดาเด้พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นไว้ต้นต้นอยู่
ผมแล้วตั้งให้
นี่ครับอีกอันหนึ่งเสียนอีก
แอบแซบเนาะ
เอาดีครับ ใส่ทางไหนก่อน
สวัสดีครับป้าไป
โอ้ยอยู่ฝุ่นครับอยู่ฟังฝุ่น
เห็นบ่
น้องจอก
ไปใส่ละเราไปใส่เจ้าแอบแซบ
ครับส่วนทางฝุ่น
เออ
เอาก็สิไปแอบแซ่บตัวเนาะ
ให้ได้ไปสองตัวนกน้องจอก ใส่ได้
มีแผนตัว
เนี่ย
ทำทางลืมโทรศัพท์โทรไปเมียรับแม่ เศร้านี่แม่เอา
ได้ยินแต่แม่บ้านเพิ่นว่า ไปกับวันหัวหน้าเลขตัวว่าซั่น
ครับ
เข้ากันใส่เฉย
เนาะ ครับ
ฝุ่นส่วนทางฝุ่นครับ
ส่วนนั้นทางนั้นเอา
ผมบ่ฮู้ว่าส่วนใดบ่
แต่ว่า
ป้ากับนายหยิบ
ผู้จัดการใหญ่เฮาบ่ทันได้เห็นมาอยู่นี่เอานกไปใส่
เออโทรหาผมอยู่
ที่ไปใส่อยู่ใส่ละเดือน
เดี๋ยวออมแอมแถวนี้แหละพี่บ่ไปใส่ไก่ดอกล็อกใกล้ๆหลวงกินแล้วว่าซั่นว่า
ที่ ครับ หากินเขาแล้วก็จัง ไปเบิ่งนก เอ้า
จังสินั่น
มื้อนี้ก็ม่วนคือเก่าหั่นล่ะ
มวนที่เรา
ขาบ่นี่
ว้าย
ขาบ่นี่
โอ้ยก็บ่เฮ็ดขาก่อนจะ
ครับช่วงนี้ก็ ร่วมตัวกันทำอาหารครับ
ว่าปะสิต้องภาวะปีกันนะมัน
กำลังทำอาหารครับ
แต่ว่ามันภาวะปีกันนะ
ทางเทิงกับมก สูตรพิเศษ มากครับ
เอาตรงนี้มาเนี่ยตรงนี้มาเนี่ย สอสอ
แต่ว่าภาวะเราจะ
สร้างกัวเอา
เพียกมากนะ
เอาไปต้องปรุงมาให้เนี่ย
ปีกบ่ทันหบอันแหม่
นี่ไปไปตองไปตอง
ปีกบ่ทันหบ
นี่ครับ
ใบตองมากเหรอเนี่ยครับ
สิไปตัดเด้ตัดตัดบ่ถือเป็นได้บัด
โอ้ดิว่าเดี๋ยวจะลอง
เออ
สั้นเอาไว้เต้
ว่า
เอานี่ผู้มาที่หลังสมทบครับสวัสดีครับ
มีอย่างเดียวคือ เพิ่มวงตบออกไป แล้วก็เฮ็ดไล่กอใหม่
คือได้ยินข่าวว่ามีของดีอ่างสามอ่างสี่อยู่ท่านนี้
แบงอยู่ครับแบงอยู่ไป
อ่างสามอ่างสี่เพชร
เออเออ
เอา
ซิกแซกเพชรซิกแซก
มา ผู้ใดสนใจก็ นี่แหละครับติดต่อผู้นี้ครับอันนี้
อาจารย์ผมมีฮอดแต่ตัวนึงกำลังเด่นผู้ใดสนใจอ่างสองอ่างสาม
เออ เต เตเอาขันว่างสัน
อืมมันมันซื้อว่าบักเพชรซิกแซก
เต <laughs>
ตั้งเซกันที่ดีหรอก
ช่วงนี้กำลังพักผ่อนครับ กินสมครับ
เกี่ยวไปกลางนี่กินเขาก็ได้หรอกงานทางเดียว
มันนี้ มันนี้ยังได้กับขอสกอร์เป็นเรื่องของว่าได้สกอร์สร้างปูเลย
อันนี้ของเพชรเล็กดัดเพิ่น จัดแล้ว เป็นไงเนาะเพชรหินกวางเมื่อนี่
เดี๋ยวกำลังรุ่นกำลังรุ่นกำลังรุ่น
ถึก เตี้ยถึกนอกก้อนแล้วมันว่าช่วงเช้านี่
กำลังรุ่นถึงนอกก่อนแล้ว
มายกข้า
มาวัดเกาะถึงนอกตลอด
นี่ครับทีมงาน
มา
ปานมองขายรถมือสองเอารถ ปานเต้นรถพุ่นน่ะ สุดสายครับ มามันมวนกินข้าวปลาน้ำกันล่ะครับ บ่หวังหยังหลายแต่ว่าก็มีผู้หมานแล้วล่ะผู้ไปหยังเมื่อนี่หมานคือเก่าสายจวดออก เห็นบ่ ทางเล็ก
โอ้ย
ครับ
ได้วานเต็มเมมากด้วยนี่
เอาล่อครับช่วงบ่าย
ไปเอาวานตัวโมบได้วานเต็มเมมาก
หลังกินข้าวพุ่นละ นี่เตรียมงานจัดอีกแล้วครับท่านสวัสดิ์ไปว่าหันว่า จัดว่าหันเดี๋ยวสิตามไปเบิ่งกัน ว่ามันอ่างเอียงหรืออ่างบ่เอียงไป ครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งครับเพชรเส้นยื่นจัดแล้วว่าท่าน ไปเส้นยืดเฮ้าเข้าไปเบิ่งดู ตามไปเบิ่ง ว่าเอานกเฉลยเอานกต้อเมื่อนี่ว่าสั่นผู้ลังคนว่า <laughs> ตามไปเบิ่งครับ ย้อนแสงจังหน่อย ครับพุ่น ของมันยิ้มปุ้ยๆอยู่ จัด ของแท้
นกอ่างพัดลม นกป่าอ่างพัดลม
แต่แม่นเพชรจำปามีตัวขังนี่เอาแล้วเพราะว่าได้มาได้ยินเสียงแล้วอุเศร้านี่ ได้ยินเสียงมันสู่กันแล้ว ย้อนเสียงบ่วะ นี่ครับเบิ่ง ดินตามตามวะ ของแท้โอ้ควันใน ย้อนเสียงยังน้อยครับ เบิ่ง เรียบร้อย ถูไรท่านสวัสดิ์ คู่กุกเพิ่น จัด นกใหญ่นี่ละมันสู้กันอยู่ผู้เศร้าน่ะ
โอ้ยของแท้ครับของแท้
ว่ามันของปลอมได้เลยนะ
ของแท้ของแท้ครับ
ครับ นั่น เป็นไง มันสู้กันคักอยู่ผู้เศร้าเนี่ยผมเบิ่ง
เนี่ยเกียบตาย
เอ้ย
จนเศร้า เอาปลดนกอี
โอ้โหของแท้ ว่ามันของปลอม
โอ้ย
เพชรหินกวางเพียงไหนเนาะเมื่อเนี่ยช้ำใจอีกแล้วเนาะเพชรหินกวาง
นี่เทคนอกรถออกนอกค่ายได้เหรอ
ถึกนอก อู้ ผมได้ยินมันสู้กันอยู่ตอนผมมาเมืองบักโซล่าเศร้านะ
เออ
อ๋อ เอาทาแล้ว มึงไล่ข้อมันหน่อยเพียนิด
ว่าถิ่มเนี่ยนกวัดเกาะ
ได้ได้เบิด ได้
ถือว่าได้ได้นี่ละ
แม่นครับ มาแล้วครับ เจ้าคู่คุกค่ายเพชรเชียงยืน
คืนนี้กันเนาะ
สุดยอดครับ จัดไป ก้อนกินเขาครับเมื่อเนี่ย ครับช่วงนี้ก็ได้เวลา กินเขาแล้วครับ
เขาใน
ทีมงานกินเขาครับช่วงนี้ นี่ลาบเป็ดครับเมื่อนี่ของ
ของผมของผมมามา
ของแซ่บครับเมื่อนี่ลาบเป็ด ตามตัวเลยครับ
เปิดกล้องนั่นที่
ทีมงาน
กล้องนั้นมาตั้ง
กองลอยน้ำหวานเพลงไหนเพราะว่าอยู่เดี๋ยวกองลอยน้ำหวานก็ได้
เออกล้องไหนตั้งได้ก็ได้ตั้งได้ก็ได้เบิด
อ่ะเอื้อน อยากให้มากินน้ำกันทุกคนละครับเพลงใด
มาเด้อเอาไว้ไป
มิตรภาพไม่มีขีดจำกัด
ครับ
เอานกลงบ่ได้ดอกกูมัน
น้อมรับเสมอ
ครับก็ช่วงนี้ก็ขออนุญาตกินเขาแล้วครับ ครับทีมงานครับ
มา ไปเรื่อย
เสียงในวันติดนี่คือกินบ่หอมบ่
ว้าย บ่แซ่บผมพอดีเสีย บ่ได้เลย
เอา
ไปจ้ำไม่ยังซ่อนแหม
นกก็พึ่งจะมาเหยียด มันก็เหี่ยแล้ว
เอ้าเอ๊ะมันมารู้จ้ะ
สามรอบครับ แซ่บๆครับนกครับ
มาดูเอาดูแล้ว
แซ่บว่ายินเขา
ครับ
อย่าวานบ่เผ็ดเด้อครับเผ็ดอยู่ เผ็ด
มัน
ดีอยู่มันมันสิหินกันเนาะครับ
ที่นั่งไกลกันเลย
ลงตัวนี่
เออสุดยอดลงตัววัดคุยัง
สามสามเก้า
พักมีซีได้
กินเขาครับ
พอเรื่องเลขเด้อกันบ่อ่านซื้อก่อนเด้อ เก้าศูนย์ห้า
ที่พัก
สุดยอดเลย
งวดบางหันเด้เก้าศูนย์ห้า
เลขมาอีกแล้ว ตัวเก่าตัวเดิม ซื้อท่านกับท่านบ่ท่านกับอัน
เรียกมู่นี้มันบ่มีขายแล้ว
ซื้อก่อนเลยซื้อก่อนเลย
ว่าว่าจะพอถือได้ใจเครื่องเดียว
ครับ
บ่ซื้อในแอปครับเต็มอยู่ ซื้อในแอป
หลังจากกินเขาวทีมงานก็ ทยอยไปเบิ้งนกแล้วครับช่วงนี้ ในเวลา สิบหกนาฬิกาพอดีครับ นกก็กำลังสู้กันครับ อากาศดีครับเมื่อนี้ มีลมแน่นิดหน่อย นี่นะครับ กำลังเหียกสู่กันอยู่ครับ ทีมงานก็เริ่มไป ครับช่วงนี้ก็ สี่โมงกว่าครับ อาจจะเริ่มทยอยเอานกลงแล้วครับช่วงนี้ ถ้าสรุปจำ เพชรเล็กดัดจัดไปหนึ่งแต้มแล้วครับเมื่อน่ะ กำลังเกี่ยวลงอีกครับ รอทีมงานสรุปช่วงแรงๆครับแต่ว่า ต่างคนต่างไปใส่ไก่กันจังหน่อย เพชรเชียงเงื่อนจัดไปหนึ่งแต้ม แต่ว่า เพชรหินกวางกำลังรุ่นอยู่ นอนเมียบเบิ้งอยู่ นกเพิ่นกำลังเข้ากัน นี่ครับ เริ่มหมดลงครับ กระชิด
สวัสดีทีมงานนกเขาใหญ่มิตรภาพลำน้ำพอง เอฟ ซี ทุกคน ครับ บ่พลาดแล้วบักเพชรล่มต้ม อ่าเพชรล่มต้มสามบักเพชรคู่นั่นแหละ อ่าตัวคู่กับของ อ่าพี่ดนของบักเลด้านั่นแหละนะครับใส่ต้นแดงหน่อยนี่ ทางเขามาเทียงหน้านี่เทียงหน้าต้มไก่นี่ เออ ตอนมายามบัก หนุ่ม ได้ยินเสียงคู่ว่อว่ออยู่เลยไปเบิ่งบัก เพชรสากุด ครับ อ่า นี่ใส่ต้นแดงนี่ เรียบร้อยเลย อ่าน ของแท้แล้วนะ ถ้าพี่เอ้ย เพชรจำปาเพชร อันบ่พลาดคือกันเมื่อนี่ ต้นแดงน้อย เอา เพิ่น คน ดินตับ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 อยู่ เอาเดี๋ยวเอาลงมาเบิ้ง เออนี่ละ ดาวลุงตัวหนึ่งเหมือนตัวหนึ่งถือกนกกดปีกหลุดมัด เอาจบคลิป
ครับสวัสดีครับทีมนกเขาใหญ่มิตรภาพนั่นพ้องสายจวดทุกท่านครับ อ๋อ หลังจากกินข้าวเสียดมากอะ มายามนกเด้อครับ เจ้าเลี้ยวท่องก็จัดให้เราเด้อครับ ขอบคุณครับ เจ้าเลี้ยวท่องจัดให้เราครับ เอาเดี๋ยวครับเอาตัวตนลงมาเบิ้งครับ ว่าสิแม่นโตไม้บ่ครับ เอาครับรอติดตามชมครับ เอาครับเอาลงมาให้เบิ่งโตตนครับ เจ้าเลี้ยวท่องจัดให้ครับ ว่าสิแม่นโตไม้บ่ครับ ตัวนี้ตามล่ามาโดนแล้วครับ ใส่มาอยู่ต้นนี้ครับ เจ้าหลิวทองจัดให้ครับ นี่ครับ ตัวเตือนพุ่นครับ เอาครับ มันมันครับมันมัน ในรอบ เปิดรอบฤดูกาลครับ เอาครับขออนุญาตปลดนกกันครับจบคลิปครับ
เลี้ยงได้ทุกตัวครับ นกวัดเกาะคือว่าขึ้นเร็วครับ นกแถวเนี่ย ก็เลยมาตามเอาครับ
อีกสองอาทิตย์พุ่นละจังสิมาพอกันอีก
ครับ ครับเดี๋ยวยังมาใหม่เนาะให้มันอากาศดีๆก็นี่กัน นกผมพ่อมีอยู่ครับ นกลายอยู่แต่ว่า
นกนกเริ่มแบ่ง แบ่งถิ่นเลยเด้
ครับน้ำก็ไหลเหมือนนี่
เออ
ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี่ ก็เลยบ่ปานใด
นก เริ่มสิแยกสิแยกคู่เลยเด้นกสังเกตเบิ่ง
ครับ ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้สู้คักปานใด
ก็เริ่มทยอยตัวใด อยาก เก่งกว่าหมู่เนี่ยก็เอาละ เริ่ม แบ่งงานหน้าเขตเจ้าของแล้วนี่ครับ หนามากครับแถวนี้
มันยังเปียกๆอยู่ช่วงอีกจัก
ครับ คนตกแห้งครับ
หน่อยกัน มันได้ของดีแล้ว
ทีมงานกับว่าในทรงไล่มากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพองทุกทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มา